สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับ Self Insight อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะเรามั่นใจว่าการทำความเข้าใจตนเองและผู้อื่น เป็นกุญแจสำคัญของการมีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิต วันนี้ Self Insight มาถึงสไตล์ที่ เก้า แล้วนะครับ สไตล์ที่ เก้า ของ MBTI ครับ ทบทวนกันอีกนิดนึงนะครับ MBTI เป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งในการทำความเข้าใจคน เขาแบ่งคนออกเป็น สิบหก สไตล์ แล้วก็ไม่ได้มีสไตล์ไหนที่เด่นกว่าสไตล์ไหน เพียงแต่ว่าธรรมชาตินั้นสร้างความหลากหลายขึ้นมาในโลกมนุษย์ และทำให้มนุษย์นั้นเนี่ยมีความแตกต่างกัน ถ้าเราทำความเข้าใจกับตัวเองได้ ทำความเข้าใจกับผู้อื่นได้ เราจะมีความสุขมาก เพราะเรารู้ว่าเขาเป็นเช่นนั้นเอง แล้วเราก็เป็นเช่นนั้นเอง แล้วหลังจากที่เราเรียนรู้ข้อดีข้อเสียซึ่งกันและกัน เราก็จะได้สามารถที่จะเกื้อกูลซึ่งกันและกัน แล้วก็แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ได้อย่างตรงจุดที่สุดนะครับ Type ที่ เก้า หรือสไตล์ที่ เก้า นี้คือสไตล์ INFJ ครับ INFJ นั้นก็เป็นชื่อย่อจาก Introvert Intuition Feeling Judging ใช่ไหมครับ นั่นคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปแล้ว Type นี้ INFJ นั้นมีชื่อเล่นว่าที่ปรึกษาหรือนักอุดมคตินะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ counselor แล้วก็ idealist เป็นนักอุดมคติ เป็นที่ปรึกษานะครับ นั่นคือสิ่งที่เขาให้นิยามของ INFJ ไว้นะครับ พวกนี้เป็นสไตล์ที่หายากที่สุด เพราะว่าในจำนวนประชากรโลกนั้นเนี่ย INFJ เนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกเท่านั้น จึงได้ชื่อว่าเป็นไทป์ที่หายากที่สุดนะครับ แต่ว่าด้วยความหายากนั้นเนี่ยกลับพบว่า INFJ เป็นไทป์ที่มีคนที่มีความโดดเด่นมากมาย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีใครบ้างนะครับ เราจะมาทำความเข้าใจกันเบื้องต้นกับ INFJ คนสไตล์อุดมคติ หรือคนสไตล์ผู้ให้คำปรึกษาหรือที่ปรึกษากันก่อนนะครับ ลักษณะทั่วไปของ INFJ นั้นเนี่ยเป็นคนที่ชอบสังเกต เป็นคนที่ชอบถอยออกมาแล้วก็เก็บข้อมูลรอบๆตัว เขาเก็บข้อมูลได้เก่งที่สุดในบรรดา สิบหก สไตล์ด้วยกัน เขาเก็บข้อมูลเสร็จแล้วเขาจะไปประมวลผลในสมองในความคิดของเขา โดยเขาจะมีเรียกว่าเป็นแม่แบบหรือแผนแบบ หรือแพทเทิร์นที่อยู่ในสมองเขา คือคนพวก INFJ เนี่ยเขามีเขามีนิสัยอยู่อย่างหนึ่งคือเขาชอบที่จะมองเสร็จแล้วพอมองก็นำเอาเข้ามาเป็นการตีความในใจพอตีความในใจก็จะไปเอาสิ่งที่ตนเองสร้างแบบแผนไปแล้วเนี่ยมา มาใส่เข้าด้วยกันพอใส่เข้าด้วยกันเนี่ยเขาจะเทสดูว่ามันเข้ากันไหมคือพยายามจะจัดรูปแบบตลอดเวลานะนั่นคือ INFJ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะค่อนข้างเป็นพวกที่เรียกว่าเป็น deep introvert ก็ได้คำว่า deep introvert ก็คือ เขาเป็นคนที่มีบุคลิกซับซ้อนนะครับ INFJ เนี่ยเขาค่อนข้างแยกตัวแต่ในขณะเดียวกันเขามีความอบอุ่น นะครับมีความอบอุ่นมีความเป็นกันเอง แล้วก็เขาเป็นนักทฤษฎีครับเป็นนักตีความเป็นคนที่ชอบมองมองภาพรวมมองภาพใหญ่ แล้วที่สำคัญคือแล้ว สิ่งที่เขาคิดเนี่ยเป็นการคิดเพื่อที่จะเหมือนกับจะเปลี่ยน สังคมรอบๆตัวเขา ตลอดเวลาเลยหรือว่าจะเปลี่ยนโลกเขาคิดถึงขนาดขนาดนั้นนะครับพวก INFJ เขาเป็นคนที่มักจะชอบตีความปรากฏการณ์เพราะฉะนั้นเขาจะมีความสุขมากกับการมองแล้วก็ตีความหาเหตุผล มากกว่าที่จะ enjoy ชีวิตณเวลานั้นดังนั้น สไตล์นี้จึงได้ชื่อว่าเป็นสไตล์ของนักอนาคตนิยมหรือ futurist ด้วย เขาจะไม่ค่อยอยู่กับปัจจุบันเท่าไหร่ เขาจะ เห็นเก็บข้อมูลตีความแล้วก็มองวางแผนคิดไปในอนาคต นั่นคือนิสัยของ INFJ นะครับหรือเป็นธรรมชาติของเขานะครับเดี๋ยวเรียกว่าเป็นนิสัยเลยเป็นธรรมชาติของเขาเขาเห็น pattern อย่างที่คนอื่นมองไม่ค่อยเห็น เขาเห็นนามธรรมมองเห็นนามธรรม อะไรที่มันเป็น abstract หรือนามธรรมเนี่ยเขาจะมองได้เก่งกว่า สไตล์อื่นด้วยความย้อนแย้งของตัวเขาเองเนี่ยเขาก็เลยเป็นคนที่ชอบทำให้ผู้อื่นมีความสุข เราก็มักจะดึงตัวเองเข้ามาหาความทุกข์ นั่นคือสไตล์ของ INFJ นะครับหรือว่าเขาจะเป็นคนที่ ชอบที่จะเป็นที่รักแต่ในขณะเดียวกันก็มีความเป็นส่วนตัวสูง ไม่ชอบเป็นจุดสนใจเท่าไหร่เป็นเรื่องแปลกของ INFJ ก็คือ เขารักอิสระชอบอยู่คนเดียวแต่ในขณะเดียวกันเขาเขาโหยหาเพื่อนแท้ นั่นคือ INFJ นะครับแล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่แปลกมากของ INFJ คือเขาเป็นคนที่เป็นเป็นนักตรรกะวิทยาคือคิด เป็นเชิงวิทยาศาสตร์ แต่เมื่อใดก็ตามที่มันมีอารมณ์ความรู้สึกเข้ามา เขาจะหรือลางสังหรณ์ก็ได้นะครับเขาจะเปลี่ยนทันทีเลยเขาจะเปลี่ยนจาก การคิดแบบตรรกะ มาเป็นการทิ้งตรรกะไปเลยนะครับแล้วก็ ใช้อารมณ์แล้วก็ใช้ เขาเรียกเซนส์หรือลางสังหรณ์เนี่ยมาช่วยในการตัดสินใจ สิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นใน ไอ เอ็น เอฟ เจ ได้ก็คือเขาไม่เป็นคนที่ไม่ชอบความขัดแย้ง เขาไม่ชอบดราม่า เพราะฉะนั้นพวกดราม่าละครอะไรพวกนี้เขาจะไม่ค่อยชอบดูนะครับ แล้วเป็นคนที่อ่อนไหวต่อความรู้สึกคนอื่นมาก คือเขาไปดึงเอาความรู้สึกตัวคนอื่นเนี่ยมาใส่ในในใจตัวเองเสมอ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนที่ อ่อนโยนแต่ว่าเก็บนะเก็บไว้ในใจ เพราะฉะนั้น ใครที่ทำให้ ไอ เอ็น เอฟ เจ เพื่อนที่เป็น ไอ เอ็น เอฟ เจ เนี่ยผิดหวังอย่างหนัก เผลอๆโดนเทเอาง่ายๆนะครับ ไอ เอ็น เอฟ เจ เขาเทเก่งมากนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า door slam นะครับ ไอ เอ็น เอฟ เจ door slam นี่เป็นเป็นเรื่องที่ นักจิตวิทยาเข้าใจเลยว่าคนสไตล์เนี้ยจะเป็นสไตล์ที่บทจะทิ้งปุ๊บเทเลยนะครับ ทิ้งกลางคันเลยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ เป็นมนุษย์ที่อย่างที่บอกเป็นมนุษย์ที่หายาก type หนึ่งในโลกนี้นะครับ ไอ เอ็น เอฟ เจ ในงานเป็นไงครับ ไอ เอ็น เอฟ เจ ในงานนั้นเป็น type หรือเป็นสไตล์ที่ชอบทำงานคนเดียว ชอบงานใช้ความคิด ชอบที่จะมีออฟฟิศ ที่เป็นส่วนตัว พูดง่ายๆก็คือชอบชอบทำงาน แบบ ข้ามาคนเดียวอะนะครับ ทำงานเป็นทีมได้ แต่ไม่ค่อยเก่ง หรือว่าแม้จะให้เขาไปทำงานแบบเป็นกลุ่มก้อน เขาก็จะเลือกคนในกลุ่มนั้นเนี่ยมาทำงานเป็น one on one ตัวต่อตัวกับเขานะครับ เพราะว่าเขาไม่ถนัดที่จะดีลกับคนจำนวนมากในคราวเดียวกัน นั่นคือ ไอ เอ็น เอฟ เจ ถ้าให้เขาทำงานเรื่องของความคิดการวางแผน งานทฤษฎี งานที่จะต้องใช้ ความสามารถที่มันค่อนข้างซับซ้อน ไอ เอ็น เอฟ เจ จะถนัดมากนะครับ แล้วแปลกอย่างหนึ่งคือ ไอ เอ็น เอฟ เจ เนี่ยถึงแม้จะเป็นคนที่ คิดอะไรซับซ้อนก็ตามเนี่ย แต่ว่า พอเอาเข้าจริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาเป็นคนที่ perfectionist เหมือนกัน เป็นคนที่ชอบความละเอียดสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้แค่มองภาพรวม แต่ว่าเขาลงรายละเอียดด้วย แปลกไหมครับ นั่นคือความเป็น ไอ เอ็น เอฟ เจ ของเขา เขาเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีจินตนาการมองไปในอนาคต แล้วก็มีอารมณ์ขันแปลกๆ ทำให้ผู้อื่นอึ้งได้เหมือนกัน นะครับ บางทีดูลึกลับไม่สุงสิง แต่ว่าในขณะเดียวกันก็เป็นคนอบอุ่น นะครับ นั่นคือ ไอ เอ็น เอฟ เจ งานที่เหมาะสำหรับ ไอ เอ็น เอฟ เจ ก็คืองานให้คำปรึกษา งานอาจารย์ งานนักจิตวิทยา แล้วโดยเฉพาะงานนักเขียน เขาเป็นนักเขียนที่ดี นักเขียนนักประพันธ์อะไรพวกนี้นะครับ นักประพันธ์เพลงก็เป็นเพลงแจ๊สเป็นคลาสสิกอะไรพวกนี้ INFJ ทำได้ดี ช่างภาพศิลปินบาทหลวง พระนะครับ แล้วก็ นักออกแบบ หรือเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนอะไรพวกนี้เขาทำได้หมด ถ้าเป็นหมอก็จะเป็นหมอจิตเวช นะครับ เขาจะไม่ใช่ หมอที่ไปลงมือผ่าตัดอะไรพวกนี้ไม่ใช่นะครับ ถ้าเป็น ในครอบครัว INFJ เป็นไงครับ INFJ ในครอบครัวนั้นจะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่อบอุ่น แล้วก็ดูแลเอาใจใส่ แล้วที่สำคัญคือเนื่องจากเขาเป็นคนไม่ค่อยชอบดราม่าแล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบความขัดแย้ง ดังนั้นจะเห็นได้เลยว่าในครอบครัวของ INFJ ถ้าเขาเป็นพ่อบ้านแม่บ้านเนี่ยบ้านนั้นจะจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีมีข้อขัดแย้งเท่าไหร่นะครับ เขาจะเป็นคนที่ประนีประนอมตลอดเวลา แล้วก็ชอบทำให้บ้านนั้น มีเสียงหัวเราะมีความสุขนะครับ มาดูกันว่าใครบ้างครับที่เรารู้จักแล้วก็เป็น INFJ กันบ้าง แน่นอนครับ น้องๆที่ดู Frozen ก็คงหนีไม่พ้นนางเอก Frozen คือเอลซ่าใช่ไหมครับ เอลซ่านั้นเป็นตัวอย่างของ INFJ ดูสิครับว่าไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเขาอยู่เงียบๆนะครับ เป็นคนที่เป็นคนที่ มีบุคลิกซับซ้อนทีเดียว เอ่อถ้าเป็นนักเขียนก็จะมี เจ เค Rowling นะครับ เจ เค Rowling ก็คือ Harry Potter นั่นเองนะครับ แล้วก็ Agatha Christie หรือคนที่แต่ง แอร์คูโปโรนั่นเองนะครับ นักสืบโปโร มีลีโอทอลสตอย อันนี้ก็เป็นนักเขียนเก่า ถ้าเป็นนักการเมืองก็จะมี มหาตมะคันธี ชัดเจน มีโอซามาบินลาเดน ว้าว มีฮิตเลอร์นะครับ ฮิตเลอร์ ไม่น่าเชื่อนะครับ ฮิตเลอร์ มหาตมะคันธี แล้วก็โอซามาบินลาเดนเนี่ยอยู่ในสไตล์เดียวกันก็คือ INFJ นอกจากนั้นนักแสดงก็มีโอปราห์วินฟรี มอร์แกนฟรีแมนนะครับ มี เมลกิฟสันก็ใช่ อ๋อ นักการเมืองก็จะมี เนลสันแมนเดลาประธานาธิบดีของแอฟริกาใต้นะครับ แล้วก็มี คนที่แสดงเป็น เป็น เนลสันแมนเดลานะครับ ก็คือมอร์แกนฟรีแมน ตัวจริงของมอร์แกนฟรีแมนก็จะเป็น INFJ สำหรับ character ที่เรารู้จักกันดีก็จะมีหลักๆ ถ้าใน Lord of the Ring ก็จะมี กาลาเดรียล มีแกนดอฟ มีโฟรโดแบ็กกินส์ มีอารากอน เห็นไหมครับ พวกนี้ดูลึกลับทั้งนั้นเลยครับ ถ้าเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ก็จะมี เฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์สนะครับ นางเอกของเรา แล้วก็มี professor ทั้งหลายเลย ตั้งแต่ Professor Dumbledore Professor Snape Professor Minerva พวกนี้ก็จะเป็น INFJ หมด นี่แหละครับความเป็น INFJ จะเป็น type ของการให้คำปรึกษา เป็น type ของนักอุดมคติ เป็นสไตล์ของผู้ดูแล อย่าลืมนะครับ ท่านผู้ชมครับ แต่ละสไตล์นั้นมีจุดเด่นจุดด้อย ไม่มีสไตล์ไหนที่ดีกว่าสไตล์ไหน หากเราทำความเข้าใจตัวเอง และทำความเข้าใจผู้อื่นได้ เราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข พบกันใหม่ใน Self Insight สไตล์ของคน รู้จักคน รู้จักตัวเอง เพื่อความสุขและความสำเร็จในชีวิตในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ